And his name is John C. Your time is up, my time is now. Now.
นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา สอน ฟาร์มกล่องนะครับผม AFK ฟาร์มกล่องครับ เห็นไหมครับกล่องผมก็ประมาณ200 300เอ๊ะ200อะไรนะครับ นี่กล่อง นี้ก็ประมาณ30อันนะครับ กล่องนี้ก็40นะครับ ยังฟาร์มไม่ครบถ้วนครับยังฟาร์มไม่หมดเลย ยังฟาร์มได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลา AFK ก็ยังลดเสียงแคมแบทนะครับ <coughs> ก็อันดับแรกให้ทุกคนไปโหลด แอป Auto Click มาก่อนครับ แต่ว่า iOS ไม่รู้มีหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขึ้นรูปแบบนะครับ รูปแบบขึ้นมาเลย นะครับก็ไปโหลดมานะครับก็วิธีใช้ก็ มีใน YouTube นะครับผม อย่างนี้เราจะมาแบบมาสอนกันเลยดีกว่านะครับมาเกาะไหนก็ได้นะครับ ผมบอกว่า จะมีตัวไหนบ้างที่แบบฟาร์มได้ตัวนี้ก็ฟาร์มได้นะครับ หรือว่าใครที่ อยากจะฟาร์มเกาะแรกหรือว่าเกาะ มีฮอกก็ได้เลย เกาะนี้มันแบบตี one shot ได้อะเอาเกาะนั้นเลยครับ แต่ผมเลือกเป็นเกาะกระดูกนะครับ ผม มาสอนตั้งค่า กันก่อนเลยดีกว่า ส่วนตัวผมจะใช้เป็นดาบโยรุครับ ให้คนเลือกเป็นดาบอะไรก็ได้นะครับ ที่ระยะมาถึง อันดับแรกนะครับกด ตรงนี้นะครับ สีเหลืองๆนี่ที่จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ให้มันโยงไปแบบนี้ แล้วก็ไปใกล้ที่สุด นี่ดูนะมันจะกด รับ quest ได้นะ ดู นี่ครับมันจะกดรับ quest ให้ เดี๋ยวนึงเอาใหม่ครับแล้วก็ดูไปด้วยว่ามันได้หรือเปล่า ได้ แล้วก็ อยู่ skill Z <coughs> นี่ก็จะได้กล่องมา เอาวนฟาร์มไป เรื่อยๆครับ วนฟาร์มไปเรื่อยครับมีโอกาสได้กล่องแรๆครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปหน้าอยากให้สั่นไลค์ก็คอมเมนต์ครับ